อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายของการฉาบปูนนะครับฉาบผนังเขาเรียกว่าลงฟอง
ครับ ลงฟองเพื่อความให้เนื้อปูนมันละลายหากัน
ลง อ๋อลงฟองเพื่อให้น้ำปูนมันละลายเข้า
เนื้อปูน
เนื้อปูนให้มันละลายเข้ากับผนังข้างใน
ให้มันเรียบขึ้น
ให้มันเรียบแล้วโดยการใช้ฟองน้ำ นี่คือขั้นตอนการลงฟองเขาว่า อันนี้มืออาชีพนะครับ
แต่ปัจจุบันนี้เขาใช้เครื่องแล้ว
อ๋อทุกวันนี้ใช้เครื่องแล้ว
เครื่องมันจะเป็นเหมือนที่เราปั่นพื้นเช็ดพื้นเขาจะปั่นเลย เปิดสวิตช์ปั่นเรา
เหรอ
ครับเขาทันสมัยแล้ว
ทันสมัยแล้วไม่ต้องใช้แรงงานแล้วเนี่ย
แต่ก็ใช้มือเหมือนเดิมเนี่ยแต่มันจะได้หน้ากว้าง
อ๋อจะเป็นเครื่องมา
ครับเป็นเครื่อง จะได้หน้ากว้างแล้วก็มันจะเนียนกว่ากัน
นี่คือขั้นตอนการลงฟอง
เพราะมันได้หน้ากว้าง
เขาเรียกว่าการลงฟอง
ครับลงฟองขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนี่ยดู